เคล็ดลับความงามอมตะแบบไทย เคล็ดวิชาผิวตึงกระชับที่ดื่มได้ สวัสดีครับทุกท่าน ผมคือ หมอไพศาล ครับ เพื่อนๆหลายคนคงเคยตื่นเช้ามาแล้ว รู้สึกสะดุดใจเล็กๆ เวลาส่องกระจกเพื่อล้างหน้าใช่ไหมครับ มองดูตัวเองในกระจก ริ้วรอยเล็กๆที่หางตาดูเหมือนเมื่อวานยังไม่มี แต่วันนี้ฉันเพิ่มมาอีกหนึ่งเส้น ใบหน้าที่เคยเต่งตึงและอิ่มเอิบในวัยสาว ตอนนี้ทำไมรู้สึกว่าทุกอย่างดูหย่อนคล้อยลงไปหมด เนื้อบริเวณมุมปากก็ห้อยลงมา กลายเป็นร่องน้ำหมาก ริ้วรอยมาเรียน เน็ต ร่องแก้ม ร่องนาโซไลเบีย ก็ลึกจนกลายเป็นรองน้ำ ที่ไม่ว่าจะแต่งหน้ากลบอย่างไรก็เอาไม่อยู่ หนังตาก็เริ่มตก ตาโตๆในอดีตกลายเป็นตาที่ดูสามเหลี่ยม ในช่วงเวลานี้เอง ทุกคนคงจะรู้สึกใจหายวาบใช่ไหมครับ ดังนั้นจึงรีบวิ่งไปห้างสรรพสินค้า ซื้อครีมลดริ้วรอยราคาแพงๆ ซื้อเซรั่มกระชับผิวขวดละหลายพันบาท รูดบัตรโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย นำกลับมาบ้าน ก็ทาลงบนใบหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยากจะเททั้งขวดลงบนหน้าไปเลยด้วยซ้ำ แล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้างครับ ทันทีที่ทาเสร็จ ก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อย เหมือนว่าใบหน้าดูชุ่มชื้นขึ้นเล็กน้อย แต่พอผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมง หรือตื่นเช้าวันรุ่งขึ้นมาดูอีกที อ้าว ก็ยังเหมือนเดิมนี่นา ริ้วรอยก็ยังอยู่ตรงนั้น ใบหน้าก็ยังคงหย่อนคล้อยลงไปเหมือนเดิม ดูเหมือนว่าแรงโน้มถ่วงของโลกจงใจที่จะเล่นงานคุณ ดึงใบหน้าของคุณให้ตกลงมาอย่างไม่ปราณี ทุกคนต่างเสียเงินไปมากมายมหาศาล ซื้อครีมกระปุกและขวดมามากมาย แถมเพื่อนบางคนถึงขั้นคิดจะไปศัลยกรรม ร้อยไหม หรือฉีดฟิลเลอร์ด้วยซ้ำ แต่ผมอยากจะบอกความจริงกับทุกคนประโยคหนึ่งครับ คุณใช้เงินผิดที่ไปหมดแล้ว ทุกคนเคยสังเกตไหมครับ ว่ารอบตัวเรามักจะมีเพื่อนเก่าแก่สักคนสองคน ที่ไม่เคยเห็นเธอใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวแบรนด์เนมอะไรเลย ไม่เคยเข้าคลินิกเสริมความงามด้วยซ้ำ แต่ใบหน้าของเธอเหล่านั้นกลับเด้งฟูขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ความอิ่มเอิบนั้นไม่ใช่ความแข็งทื่อจากการฉีด แต่เป็นเหมือนข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ที่ยังคงมีไอน้ำแห่งชีวิตพวยพุ่งออกมา ผิวพรรณดูเปล่งปลั่ง กระชับ เวลายิ้ม แก้มส้ม Apple Cheeks ก็ยกขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ดวงตาก็ดูมีประกาย เมื่อยืนอยู่ข้างเธอ ใบหน้าที่คุณแต่งหน้าหนาเตอสามชั้น เพื่อปกปิดกลับดูซีดเซียว และมีแต่ความเหนื่อยล้าแผ่ออกมา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เป็นเพราะพันธุกรรมดีจริงๆหรือ แน่นอนว่าไม่ทั้งหมดครับ ความลับเบื้องหลังเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ผิวหนังชั้นนอก แต่ซ่อนอยู่ภายในร่างกายต่างหาก วันนี้ผมจะมาเปิดเผย เคล็ดลับฉบับตำราแพทย์แผนไทยโบราณที่สืบทอดกันมา เป็นวิธีที่ช่วยให้ทุกคนสามารถใช้เงินได้อย่างถูกจุดจริงๆ และสามารถกอบกู้ความอ่อนเยาว์จากภายในสู่ภายนอก กลับคืนมาได้ วิธีนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินหลายหมื่นบาท และไม่ต้องเสี่ยงกับการผ่าตัดศัลยกรรม มันซ่อนอยู่ใกล้ตัวเรานี่เองครับ ซ่อนอยู่ในสมุนไพรธรรมดาชนิดหนึ่ง ที่คุณอาจจะเห็นอยู่ทุกวัน แต่กลับมองข้ามไปโดยสิ้นเชิง หมอผู้ยิ่งใหญ่ทุกยุคทุกสมัยต่างยกย่อง ให้เป็นดั่งสมบัติอันล้ำค่า ในสายตาของผู้รู้ สมุนไพรนี้ไม่ใช่แค่ชิ้นไม้ธรรมดา แต่เป็นศัลยกรรมยกกระชับที่กินได้ อย่างแท้จริง เพียงแค่คุณดื่มมันอย่างถูกวิธี ภายใน สาม เดือน คุณจะพบว่าใบหน้าของคุณสามารถถูกยกขึ้นได้ด้วยการดื่ม และริ้วรอยต่างๆ ก็สามารถถูกเติมเต็มให้ตื้นขึ้นได้จริง วิดีโอในวันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ผมจะอธิบายหลักการนี้ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก และจะสอนวิธีใช้ให้ทุกคนทำตามได้ง่ายๆ ทีละขั้นตอน ไม่ว่าคุณต้องการลดริ้วรอย ต้องการยกกระชับผิว หรือต้องการปรับปรุงสีผิว และแก้ไขปัญหาผิวหมองคล้ำ วิดีโอนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าในวัยชราของคุณไปตลอดกาลเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก หากคุณชอบเนื้อหาที่เราแบ่งปันนี้ โปรดกดถูกใจให้เรา หรือพิมพ์เลขหนึ่ง หรือคำว่าชอบในช่องความคิดเห็น นี่คือกำลังใจอันอบอุ่น ที่สุดสำหรับการสร้างสรรค์ของเราต่อไป และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และแบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับคนที่ต้องการด้วยนะครับ ส่วนที่หนึ่งไขความจริงเรื่องความร่วงโรย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผิว อันดับแรก เราต้องเข้าใจปัญหาหลักก่อน ทำไมคนเราถึงแก่ ทำไมใบหน้าถึงเกิดริ้วรอย และผิวหนังหย่อนคล้อย หากคุณไปถามแพทย์ตะวันตก หรือที่ปรึกษาในคลินิกเสริมความงาม พวกเขาจะบอกคุณว่า โอ้ย คุณพี่ครับ เป็นเพราะคอลลาเจนคุณพี่หายไปครับ เป็นเพราะเส้นใยอีลาสตินใต้ผิวหนังมันขาดแล้วครับ เป็นเพราะชั้นพังผืด สมาสมันหย่อนคล้อยจนแขวนเนื้อไว้ไม่ได้แล้วครับ คำพูดเหล่านี้ถูกหรือไม่ ถูกครับ แต่นั่นเป็นเพียง ปรากฏการณ์เป็นแค่ผลลัพธ์ แพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนจะถามลึกไปอีกชั้น ทำไมคอลลาเจนถึงหายไป ทำไมเส้นใยอีลาสตินถึงขาด สาเหตุรากฐานที่แท้จริงอยู่ที่คำเดียวเท่านั้น ลมปราณ ชี ในตำราโบราณกล่าวไว้ว่า ร้อยโรคเกิดจากลมปราณ ลมปราณชี นี้ไม่ใช่อากาศที่เราหายใจเข้าไป แต่เป็นพลังงาน ชนิดหนึ่ง เป็นแรงขับเคลื่อนที่ผลักดันกิจกรรมชีวิตทั้งหมดในร่างกายของเรา การเต้นของหัวใจ การย่อยอาหารของกระเพาะลำไส้ การเผาผลาญของผิวหนัง และการรักษาความกระชับของผิว ทั้งหมดนี้ต้องอาศัย ลมปราณในการขับเคลื่อน ลองคิดดูสิครับ ทำไมผิวของหญิงสาววัย สิบแปด ถึง สิบเก้า ปีถึงกระชับ อิ่มเอิบ และมีน้ำมีนวล เพราะว่าลมปราณในร่างกายของเธอ เพียงพอและอุดมสมบูรณ์ เซลล์ทุกเซลล์ได้รับพลังงานอย่างเต็มที่ ฟังก์ชันการทำงานของร่างกายจึงเต็มเปี่ยม สภาพโดยรวมของคนทั้งร่างจึง ยกขึ้น และเต็มไปด้วยแรงตึง เหมือนกับลูกโป่งที่ถูกเป่าลมจนเต็ม ผิวของมันจึงเรียบเนียนและตึง แต่เมื่ออายุมากขึ้น หรือทำงานหนักมากเกินไป ลมปราณก็เริ่มอ่อนแอแรง ในช่วงนี้ร่างกายเพื่อรักษาชีวิต จะจัดลำดับความสำคัญในการส่ง ลมปราณที่มีอยู่อย่างจำกัดไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญ เช่น หัวใจและสมองก่อน ส่วนพลังงานที่ส่งไปยังผิวหน้าก็จะลดลง เมื่อไม่มีลมปราณ ซึ่งเป็นพลังงานในการ พยุง ผิวหนังและกล้ามเนื้อเอาไว้ ผลที่ตามมาคืออะไรครับ เมื่อผิวไม่ได้รับการบำรุงและพยุงที่เพียงพอ มันก็จะกลายเป็น นุ่มนิ่ม เหี่ยวย่น และหย่อนคล้อยลง ดังนั้น ใบหน้าของคุณจึงห้อย ถุงใต้ตาก็จะคล้อยลงมา และริ้วรอยก็จะปรากฏออกมา นี่คือความจริงของการแก่ชรา ริ้วรอย ความหย่อนคล้อย ความหมองคล้ำ และฝ้ากระบนใบหน้า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาของผิวหนังโดยตรง แต่มันคือ สัญญาณขอความช่วยเหลือ ที่ส่งมาจากภายใน ว่าร่างกายคุณมี ลมปราณและเลือดไม่เพียงพอ เส้นลมปราณไม่โล่ง และการทำงานของอวัยวะภายในไม่สมดุล การที่คุณเอาแต่ทาครีมบำรุงบนใบหน้า ก็เหมือนกับมีฝุ่นเกาะบนกระจก แต่คุณไม่ยอมเช็ดกระจก กลับพยายามเช็ดหน้าคนที่ส่องกระจกอย่างเอาเป็นเอาตาย แบบนี้จะเช็ดให้สะอาดได้ไหมครับ เป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นขั้นตอนแรกของการต่อต้านความร่วงโรยและลดริ้วรอย ไม่ใช่การเสริมคอลลาเจน แต่คือการเติมเต็มลมปราณภายในร่างกายของคุณให้เพียงพอ ส่วนที่ สอง เปิดเผยสมุนไพรไทยที่เทียบเท่าศัลยกรรมยกกระชับ แล้วใครคือปรมาจารย์แห่งการบำรุงลมปราณ สมุนไพรใดที่คู่ควรแก่การเป็น สมุนไพรบำรุงลมปราณอันดับหนึ่งอย่างแท้จริง นั่นก็คือ โกเชียง ดองไข่หรืออัคคีทวาร หวางขี้ หมายเหตุ เพื่อให้สอดคล้องกับการใช้งานตามสูตรดั้งเดิม และความโดดเด่นในการบำรุงลมปราณในแพทย์ แผนจีนขออนุญาตใช้ชื่อที่คุ้นเคยในบริบทของภูมิปัญญาตะวันออกคือ อัคคีทวาร หวางฉี หรือปักขี เพื่อเน้นย้ำคุณสมบัติบำรุงลมปราณ ในตำราสมุนไพรโบราณได้จัดให้ อัคคีทวาร ปักขี อยู่ในกลุ่มอภมงคล ชั้นสูง สิ่งที่เรียกว่าอภมงคล คือสิ่งที่กินได้นาน กินได้มาก ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แถมยังช่วยยืดอายุได้อีกด้วย ปู่ย่าตายายของเราบอกไว้เมื่อหลายพันปีที่แล้วว่า หน้าที่หลักของอัคคีทวารคือ การบำรุงความอ่อนแอ มันบำรุง ลมปราณแท้ ของร่างกายเรานี่แหละครับ แล้วชิ้นสมุนไพรที่ดูธรรมดาและแห้งๆนี้ จะสามารถเปลี่ยนใบหน้าของทุกคนให้ดูอ่อนเยาว์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ได้อย่างไร มันเปรียบเสมือนวิศวกรก่อสร้างผู้เชี่ยวชาญ ที่สามารถซ่อมแซม และอัปเกรดเครื่องจักรร่างกายที่แก่ชราของคุณได้จากสี่ด้าน มาดูกันว่าอัคคีทวารทำศัลยกรรมยกกระชับให้กับใบหน้าของคุณได้อย่างไร หนึ่ง บำรุงลมปราณและสร้างเลือด ส่งเสบียง ให้ใบหน้า แพทย์แผนไทยและจีนกล่าวเสมอว่า ลมปราณและเลือดไม่แยกจากกัน และลมปราณคือแม่ทัพ เลือดคือทหาร หมายความว่าอย่างไรครับ ลมปราณคือแม่ทัพ เลือดคือทหาร แม่ทัพต้องแข็งแรง และมีกำลังเท่านั้น ถึงจะสามารถนำทหารไปในที่ที่ควรไป และมีกำลังในการทำศึกได้ ผู้หญิงหลายคนมีปัญหาเลือดน้อย รู้สึกว่าใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากไม่มีสีเลือด ก็ไปกินพุทราแดง กินยาบำรุงเลือด หรือกินโกเชียง ดองไข กินไปเยอะแล้ว ได้ผลไหม หากคุณมีภาวะเลือดน้อยที่เกิดจากลมปราณอ่อนแอ การบำรุงเลือดอย่างเดียวจะได้ผลช้ามาก หรืออาจจะบำรุงไม่เข้าด้วยซ้ำ เพราะลมปราณของคุณอ่อนแอเกินไป ไม่มีกำลังที่จะเปลี่ยนสารอาหารที่คุณกินเข้าไปให้กลายเป็นเลือดที่แท้จริง และส่งไปเลี้ยงใบหน้าได้ สิ่งที่อัคคีทวารเก่งกาจจะที่สุดคือ มันสามารถบำรุงลมปราณของม้ามและปอดได้เป็นอย่างดี ม้ามคือแหล่งกำเนิดของการสร้างลมปราณและเลือด อัคคีทวารทำให้โรงงานผลิตที่ม้ามและกระเพาะอาหารทำงานเต็มกำลัง เปลี่ยนอาหารที่คุณกินเข้าไปให้กลายเป็นลมปราณและเลือดได้อย่างรวดเร็ว ปอดเป็นผู้ควบคุมลมปราณทั้งร่าง อัคคีทวารทำให้ลมปราณปอดแข็งแรง ทำหน้าที่กระจายลมปราณและเลือดไปทั่วร่างกาย เมื่อลมปราณของคุณเพียงพอ เหมือนกับเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ให้กับโรงงานผลิตเลือดของร่างกาย ในขณะเดียวกัน ลมปราณที่แข็งแกร่งยังสามารถผลักดันเลือดให้ไหลเวียนทั่วร่าง เปิดเส้นลมปราณที่อุดตันได้ ผลลัพธ์คืออะไร เลือดสดใหม่ที่เต็มไปด้วยสารอาหาร จะไหลไปยังใบหน้าของคุณอย่างต่อเนื่อง เซลล์ที่เคยเหี่ยวแห้งก็จะได้รับการบำรุงอีกครั้ง จนอิ่มเอิบและเต็มเปี่ยม ริ้วรอยเล็กๆ ก็จะถูกดันให้ตื้นขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและจางลง ความเปล่งปลั่งสีชมพูที่ออกมาจากแก้มของคุณ จะเป็นความเปล่งปลั่งจากภายในสู่ภายนอก เป็นสีผิวลูกพีชที่ดูสุขภาพดี ไม่ต้องใช้บลัชอ่อนเลยครับ สอง ยกชูปราณหยาง ยกกระชับใบหน้าของคุณ ฟังฉันนี้คือ เคล็ดวิชาศัลยกรรมยกกระชับ ที่เป็นหัวใจหลักของอัคคีทวารเลยครับ เราพูดไปแล้วว่าทำไมใบหน้าถึงห้อย ทำไมถึงมีคางสองชั้น และแนวขากรไกรไม่ชัดเจน ในแพทย์แผนไทย จีนเรียกว่า ภาวะปราณกลางทรุด Middle Qi Sinking หมายความว่า พลังงานที่ควรจะยกขึ้น ภายในร่างกาย มันพยุงไว้ไม่ไหวแล้ว ทุกอย่างจึงตกลงมา ไม่เพียงแต่ใบหน้าเท่านั้น หลายคนยังรู้สึกว่าอวัยวะภายในหย่อนคล้อย มดลูกหย่อน หรือกระเพาะอาหารหย่อน ล้วนเป็นเรื่องเดียวกัน อัคคีทวารเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เคลื่อนขึ้นด้านบน มันสามารถดึงปราณหยางที่ทะลุลงให้กลับขึ้นมาได้ เหมือนกับมีมือที่มองไม่เห็น แต่ทรงพลังคอย พยุง เนื้อเยื่อที่หย่อนคล้อยจากภายใน ให้กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิม ทุกคนลองคิดดูสิครับ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันถึงในเรื่อง การยกกระชับผิว หรอกหรือ แถมการยกกระชับแบบนี้ ยังให้ผลลัพธ์ที่ถาวรและลึกซึ้งกว่า การทำ Thermage Thermage หรือ Ulthera Ulthera ภายนอกเสียอีก การแพทย์ความงามภายนอกคือ การดึงผิวและเนื้อเยื่อขึ้นอย่างรุนแรง แต่ลมปราณภายในของคุณยังอ่อนแออยู่ ไม่นานมันก็จะตกลงมาอีก แต่การใช้อัคคีทวารคือการซ่อมแซม แรงพยุงภายใน ให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ทำให้ร่างกายของคุณได้รับพลังงานในการยกขึ้นด้วยตนเอง สาม สมานผิวและหยุดเหงื่อ เสริมความแข็งแกร่งให้ใบหน้า พื้นผิวผิวหนังของเรามี ปราณป้องกัน เวชี ที่มองไม่เห็นคอยปกป้องเราอยู่ มันเหมือนเกราะทองของร่างกายเรา เมื่อปราณป้องกันแข็งแรง ผิวของเราก็จะกระชับ รูขุมขนเปิดปิดเป็นเวลา ไม่ง่ายที่จะถูกลมหนาวเข้าโจมตี และไม่เป็นคนเหงื่อออกง่ายๆ หลายคนผิวหย่อนคล้อย รูขุมขนกว้าง และเหงื่อออกมากเมื่อขยับตัวเล็กน้อย นี่คือลักษณะทั่วไปของความอ่อนแอของผิวภายนอก exterior deficient เมื่อเหงื่อออกมาก เลือดก็จะถูกใช้ไปมาก คนก็จะยิ่งแก่เร็วขึ้น อัคคีทวารสามารถช่วยซ่อมแซม เกราะทอง นี้ได้ มันช่วยให้รูขุมขนกระชับขึ้น กักเก็บความชุ่มชื้น และคอลลาเจน ไม่ให้พลังงานชีวิตรั่วไหลออกไปโดยเปล่าประโยชน์ ผิวพรรณก็จะมีความละเอียดและกระชับขึ้นโดยธรรมชาติ สี ขับน้ำและลดบวม ปันกรอบหน้า ให้กระชับ ใบหน้าของหลายคนดูใหญ่ บวม และมีถุงใต้ตาขนาดใหญ่ อันที่จริงแล้ว ไม่ใช่เพราะความอ้วน แต่เป็นเพราะมีน้ำและความชื้นสะสมในร่างกายมากเกินไป เมื่อลมปราณม้ามอ่อนแอแรง ความสามารถในการเปลี่ยนถ่ายน้ำและความชื้นก็ลดลง น้ำก็จะค้างอยู่ที่ใบหน้า อัคคีทวารช่วยเสริมลมปราณม้าม และเสริมความสามารถในการเปลี่ยนถ่ายน้ำและความชื้น เมื่อความชื้นถูกขับออกไป กรอบหน้าของคุณก็จะชัดเจนขึ้น ถุงใต้ตาก็จะเล็กลง ทำให้โดยรวมดูสดชื่น และมีชีวิตชีวามากขึ้น ส่วนที่ สาม วิธีการใช้ศัลยกรรมยกกระชับที่ดื่มได้ อย่างถูกวิธี หลังจากฟังหลักการต่างๆมากมาย ทุกคนคงใจจดใจจ่ออยากรู้ว่า คนทั่วไปอย่างเรา จะใช้ศัลยกรรมยกกระชับที่กินได้ นี้ที่บ้านได้อย่างไร ให้ปลอดภัยและได้ผล ไม่ต้องกังวลครับ ต่อไปนี้ผมจะแบ่งปันวิธีการที่ง่ายและปฏิบัติได้จริงที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานออฟฟิศหรือเป็นผู้เกษียณอายุอยู่ที่บ้าน ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ครับ หนึ่ง สูตรพื้นฐาน ชาอัคคีทวารบำรุงลมปราณ เหมาะสำหรับคนขี้เกียจและพนักงานออฟฟิศ นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด และให้ผลลัพธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป ซึมซับโดยไม่รู้ตัว ผู้ที่เหมาะสม ผู้ที่รู้สึกเหนื่อยล้าทุกวัน ไม่อยากพูด ง่วงนอนตอนบ่าย เป็นหวัดง่าย และมีใบหน้าบวมน้ำ วิธีทำ นำชิ้นอัคคีทวาร สิบถึงสิบห้า กรัม ใส่ลงในกระติกเก็บความร้อน ต้องใช้น้ำเดือดจัดในการชง ปิดฝา และอบไว้ ยี่สิบ นาที เพื่อให้ตัวยาสกัดออกมาอย่างเต็มที่ น้ำแก้วนี้สามารถชงซ้ำได้ตลอดทั้งวัน จนกว่าจะหมดรสชาติ สุดท้ายสามารถเคี้ยวชิ้นอัคคีทวารกิน เข้าไปก็ได้ครับ อัคคีทวารเองมีกลิ่นหอมคล้ายถั่ว และมีรสหวานเล็กน้อย ดื่มง่ายมาก ไม่เหมือนการดื่มยาเลยครับ สอง สูตรขั้นสูง น้ำซุปบำรุงเลือดด้วยโกดเชียงและอัคคีทวาร นี่คือน้ำที่แผงการบำรุงทั้งลมปราณและเลือด หากคุณไม่ได้มีแค่ลมปราณอ่อนแอ แต่ยังมีภาวะเลือดพร่องอย่างชัดเจน เช่น ใบหน้าสีขาวหรือเหลืองซีด ริมฝีปากสีอ่อน วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดเมื่อลุกขึ้นยืน หรือประจำเดือนมาน้อยและสีจาง คุณต้องใช้สูตรโบราณนี้ครับ จำอัตราส่วนทองคำไว้ อัคคีทวาร สามสิบ กรัม โกเชียง ตังกุย หก กรัม อัตราส่วนคือ ห้า ต่อ หนึ่ง ทำไมต้องใช้อัคคีทวารมากกว่าโกเชียง นี่คือหลักการที่กล่าวไปก่อนหน้า ลมปราณสามารถสร้างเลือดได้ เน้นใช้อัคคีทวารเพื่อบำรุงลมปราณ เมื่อลมปราณเพียงพอ เลือดก็จะถูกสร้างขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ วิธีทำ ล้างสมุนไพรทั้งสองชนิดให้สะอาด เติมน้ำสามถ้วย ต้มด้วยไฟแรงจนเดือด แล้วลดไฟลงเคี่ยวต่อ เคี่ยวจนเหลือหนึ่งถ้วย ดื่มตอนเช้าขณะท้องว่างทุกวัน น้ำซุปนี้เป็นตำรับคลาสสิกในการบำรุงลมปราณ และสร้างเลือด ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งในการปรับปรุงปัญหาผิวเหลืองซีดและผิวแห้ง กรานที่เกิดจากภาวะเลือดพร่องในผู้หญิง สาม สูตรหรูหรา ซุปไก่ดำอัคคีทวารและมันเทศ นี่คือซุปบำรุงผิวที่ทั้งครอบครัวดื่มได้ ซุปนี้สามารถทำในวันหยุดสุดสัปดาห์สำหรับทุกคนในครอบครัว ส่วนผสม อัคคีทวาร ปักคี ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม อันดับหนึ่งในการบำรุงลมปราณ ไก่ดำ ครึ่งตัว บำรุงเลือดและหยิน มันเทศสด หนึ่ง หัว หั่นเป็นชิ้น บำรุงม้ามและลมปราณ บำรุงหยิน พุทธาแดง สามถึงห้า ลูก บำรุงส่วนกลางและเพิ่มลมปราณ ขิงแก่ สาม ชิ้น ดับกลิ่นคาว และให้ความอบอุ่นแก่กระเพา วิธีทำ สับไก่ดำเป็นชิ้น ลวกในน้ำเย็นแล้วล้างให้สะอาด ใส่ไก่ดำ อัคคีทวาร พุทธราแดง และขิงลงในหม้อดิน เติมน้ำให้พอเหมาะ ต้มด้วยไฟแรงจนเดือด แล้วลดไฟอ่อนเคี่ยวต่อ หนึ่ง ชั่วโมง ใส่มันเทศลงไป และเคี่ยวต่อ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จนมันเทศหนุ่ม ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยก่อนเสิร์ฟ ซุปนี้บำรุงแต่ไม่ร้อนเกินไป รสชาติอร่อยมาก ดื่มแล้วจะรู้สึกอบอุ่นไปทั้งตัว ใบหน้าจะมีสีแดงระเรื่อทันที หากดื่มเป็นประจำ ผิวพรรณจะไม่ดีไม่ได้เลยครับ สี่ การเพิ่มรสสมุนไพร ตามสภาพร่างกายที่แตกต่างกัน แพทย์แผนไทย จีนเน้นการวินิจฉัยตามอาการ เปี้ยนเจิง ดังนั้นคุณควรเพิ่มส่วนผสมตามสถานการณ์ของคุณเอง หากคุณมีความชื้นสะสมมาก ใบหน้าบวม ถุงใต้ตาใหญ่ ให้เพิ่ม เห็ดหลินจือ ฝูหลิง หรือเปลือกส้ม เฉินผี ห้า กรัมลงในน้ำอัคคีทวาร จะช่วยบำรุงม้ามและขับความชื้น ผลลัพธ์เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า หากคุณมีอาการร้อนในง่าย ปากแห้งคอแห้ง นี่คือภาวะลมปราณหยินพร่อง Qi and Yin Deficiency ให้เพิ่ม รากโอฟิโอโพกร มัดตง ห้า กรัมลงในน้ำอัคคีทวาร มันจะบำรุงหยินและสร้างน้ำลาย เพื่อถ่วงดุลความร้อนของอัคคีทวาร หากคุณกลัวความหนาวเป็นพิเศษ มือเท้าเย็น ให้เพิ่ม อบเฉย กล้วยจืดสามกรัม หรือเก่ากี้ห้ากรัม เพื่อให้ความอบอุ่นหยางและบำรุงไต จะช่วยให้ร่างกายอบอุ่นจากภายในสู่ภายนอก หากคุณเป็นหวัดง่าย ภูมิคุ้มกันต่ำ ให้เพิ่มรากเลเดอร์บูเรียลา ฝังฟง ห้ากรัมและโกดหัวบัวขาว ไป สิบ กรัม นี่คือตำรับยู่ผิงเฟิงซาน ที่โด่งดัง ใช้สำหรับสร้างเกราะป้องกันให้กับร่างกายโดยเฉพาะ ส่วนที่ สี่ เคล็ดลับการเลือกซื้อและข้อควรระวัง เพื่อนๆหลายคนบอกว่า ฉันดื่มอัคคีทวารแล้วทำไมไม่รู้สึกอะไรเลย นั่นอาจเป็นเพราะคุณซื้ออัคคีทวารที่คุณภาพไม่ดี หรือแม้กระทั่งของปลอม สมุนไพรที่ดีเท่านั้นที่จะให้ผลลัพธ์ที่ดี เมื่อคุณต้องการบำรุงร่างกาย คุณต้องเลือกอัคคีทวารที่ดี ผมจะสอน สาม เคล็ดลับในการเลือกอัคคีทวารคุณภาพสูง หนึ่ง ดูที่ผิวภายนอก อัคคีทวารที่ดี ผิวภายนอกจะเป็นสีเทาอมน้ำตาล หรือเหลืองอมขาว ไม่ใช่สีเหลืองสดใส หากผิวภายนอกเหลืองเกินไปหรือเงาเกินไป อาจมีการอบด้วยกำมะถัน สอง ดูที่รอยตัดสำคัญที่สุด หยิบชิ้นอัคคีทวารขึ้นมาดูรอยตัดตามขวาง อัคคีทวารที่ดีจะมีเส้นใยที่ชัดเจนมาก เหมือนลายดอกเบญจมาศจิ๋วคว้าซิน ส่วนเปลือกด้านนอกจะเป็นสีเหลืองขาว ผีปู ส่วนเนื้อไม้ตรงกลางจะเป็นสีเหลืองอ่อน มูบู ลักษณะนี้ที่เรียกว่าจอกทองคำและจานเงิน จิ้นจานหยินผัน ถึงจะเป็นของชั้นดี หากรอยตัดเป็นสีขาวทั้งหมด หรือเป็นเส้นใยไม้ทั้งหมด นั่นคือสินค้าคุณภาพต่ำ สาม ลองชิมรสชาติ ลองนำมาเคี้ยวในปาก อัคคีทวารที่ดี เมื่อกัดลงไปจะมี กลิ่นหอมคล้ายถั่วอย่างเข้มข้น และจะมีรสหวานเล็กน้อยตามมา น้ำลายจะไหลเต็มปาก หากเคี้ยวแล้วมีรสเปรี้ยว ขม หรือไม่มีรสชาติเลยเหมือนเคี้ยวไม้ ก็ไม่ควรซื้อครับ คำแนะนำ แนะนำให้ไปซื้ออัคคีทวารที ผลิตจากอำเภอมิน มินเซียน มนาลการซู การซู ซึ่งเป็นแหล่งผลิตสมุนไพรคุณภาพดีที่สุด ข้อควรระวัง สาม ข้อในการใช้อัคคีทวาร ปักคี เพื่อนๆครับ แม้อัคคีทวารจะดี แต่ก็ไม่ใช่ยาเทวดา และไม่ใช่ทุกคนที่สามารถดื่มได้ตลอดเวลา แพทย์แผนไทย จีนเน้น หยุดเมื่อหายจากโรค ใช้ถูกคือสมบัติ ใช้ผิดคือยา หรืออาจเป็นอันตรายได้ ข้อห้ามสามข้อต่อไปนี้ โปรดระวังให้ดี หนึ่ง ห้ามดื่มเมื่อเป็นหวัด มีไข้ หรือมีการอักเสบในร่างกาย หากคุณกำลังเป็นหวัด มีไข้ เจ็บคอ หรือมีตุ่มบวมแดงเป็นหนองบนผิวหนัง สิ่งเหล่านี้ถือเป็นภาวะความร้อนแท้ หรือพลังงานภายนอกรุกราน อัคคีทวารเป็นสมุนไพร บำรุงลมปราณ การดื่มในช่วงนี้เทียบเท่ากับการปิดประตูขังโจร คุณกำลังบำรุงร่างกายพร้อมกับขังเชื้อโรคไว้ภายใน โรคก็จะไม่หาย และอาจยิ่งแย่ลง ต้องรอให้หายดีก่อนแล้วจึงค่อยดื่ม สอง ผู้ที่มีภาวะเหยียนพรองมีไฟ เหยียน deficiency with fire ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง หากคุณมีฝ่ามือฝ่าเท้าร้อน เหงื่อออกตอนกลางคืน ปากแห้งคอแห้ง ลิ้นแดงมาก และไม่มีฝ้าบนลิ้น ลิ้นมันวาว นี่คือภาวะเย็นพรองมีไฟ อัคคีทวารามีฤทธิ์ทุน การดื่มอย่างเดียว อาจทำให้ไฟในร่างกายเพิ่มขึ้น หากต้องการดื่ม คนกลุ่มนี้ต้องเพิ่มสมุนไพรบำรุงหยิน เช่น จี้หมูซี่หมู หรือรากโอฟิโอโพกร มาตรง เพื่อปรับสมดุล ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดีที่สุด สาม เวลาในการดื่มก็สำคัญ อัคคีทวารบำรุงลมปราณและยกปราณหยาง ควรดื่มในเวลากลางวัน โดยเฉพาะช่วงเช้า เหมือนกับการที่พระอาทิตย์ขึ้น การดื่มในตอนเช้าจะทำให้คุณมีพลังงานตลอดวัน พยายามหลีกเลี่ยงการดื่มในเวลากลางคืน เวลากลางคืนร่างกายต้องการให้ปราณยางสงบลง และเข้าสู่ภาวะพักผ่อน การดื่มอัคคีทวารในตอนกลางคืนซึ่งมีทธิยกหยางมากเกินไป อาจทำให้คุณตื่นเต้นจนนอนไม่หลับได้ และควร ค่อยเป็นค่อยไป อย่าโลภที่จะดื่มมากเกินไปตั้งแต่แรก เริ่มต้นจาก ห้าถึงสิบ กรัม เพื่อให้ร่างกายค่อยๆปรับตัว หากดื่มแล้วไม่มีอาการแน่นหน้าอก ท้องอืด หรือร้อนใน ค่อยๆเพิ่มเป็น สิบห้าถึงสามสิบ กรัม บทสรุป ความงามที่แท้จริงมาจากภายใน เพื่อนๆครับ วันนี้เราพูดคุยกันเกี่ยวกับอัคคีทวารซึ่งเป็นศัลยกรรมยกกระชับจากธรรมชาติ ตั้งแต่สาเหตุที่คนเราแก่ชรา หลักการอันน่าอัศจรรย์ของอัคคีทวารไปจนถึงวิธีเลือก วิธีกิน และวิธีหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด หลังจากฟังมาตลอดทาง ผมเชื่อว่าความคิดของทุกคนเกี่ยวกับการต่อต้านความร่วงโรยได้รับการพลิกโฉมไปแล้ว ริ้วรอย ความหย่อนคล้อย และความหมองคล้ำบนใบหน้า โดยพื้นฐานแล้วไม่ใช่ร่องรอยของกาลเวลา แต่เป็นการแสดงออกภายนอก ถึงการขาดลมปราณและเลือด และพลังงานไม่เพียงพอในร่างกายของเรา หากต้องการย้อนวัยอย่างแท้จริง กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณทาครีมบำรุงผิวไปกี่ชั้น แต่อยู่ที่ว่าคุณได้เติมเต็มลมปราณในร่างกายของคุณให้เพียงพอหรือไม่ และอัคคีทวารคือเครื่องมือธรรมชาติที่สวรรค์มอบให้แก่เรา มันไม่แพง มันธรรมดา แต่พลังของมันยิ่งใหญ่มาก มันบำรุงลมปราณและสร้างเลือด ทำให้ผิวของคุณได้ดื่มน้ำอย่างอิ่มเอม มันยกชูปราณหยาง ทำให้ใบหน้าของคุณถูกยกขึ้น มันสมานผิวและขับน้ำ ทำให้กรอบหน้าของคุณ กระชับขึ้น นี่คือวิถีแห่งการดูแลสุขภาพและความงามอย่างแท้จริง สอดคล้องกับกฎธรรมชาติ ปรับสมดุลกายและใจ วิธีการเสริมความงามนี้ไม่ต้องใช้เงินทองมากมายมหาศาล เพียงแต่คุณต้องมีความอดทนมากขึ้น และมีความรักในร่างกายของตัวเองมากขึ้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมแนะนำให้ทุกคนหันมาใส่ใจร่างกายของตัวเองให้มากขึ้น ถามตัวเองว่าวันนี้เหนื่อยไหม สีผิวดีหรือไม่ พลังงานเพียงพอไหม ลองไปร้านขายยาสมุนไพร ซื้ออัคคีทวารามาสักหน่อย และชงดื่มให้ตัวเองทุกวัน เมื่อน้ำอุ่นๆ ที่มีกลิ่นหอมคล้ายถั่ว และรสหวานเล็กน้อยไหลผ่านลำคอ โปรดบอกตัวเองว่านี่ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มดับกระหาย แต่มันคือ พิธีกรรมแห่งการเติมพลังชีวิต มันคือการเติมเชื้อเพลิงให้ความอ่อนเยาว์ เมื่อปัญญาผสานเข้ากับชีวิต คุณจะพบว่าความงามที่แท้จริงกำเนิดมาจากสุขภาพภายใน มันไม่เกี่ยวกับอายุ และไม่เกี่ยวกับจำนวนริ้วรอย แต่มันคือการแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติของพลังชีวิตที่สง่างาม อิ่มเอิบ และเต็มไปด้วยไอน้ำแห่งชีวิต ความงามแบบนี้ ไม่มีเครื่องสำอางใดสามารถวาดออกมาได้ครับ หวังว่าการแบ่งปันในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ และนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับทุกคนนะครับ หากคุณคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ โปรดกดถูกใจให้เราอย่างแน่นอน และพิมพ์คำว่าบำรุงลมปราณสร้างเลือด ในช่องความคิดเห็น ให้คำมั่นสัญญากับตัวเอง และโปรดแบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับญาติและเพื่อนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติการดูแลสุขภาพเหล่านี้ ขอให้ทุกคนแก่ชราอย่างสุขภาพดี และสง่างามไปด้วยกันนะครับ โปรดจำไว้ว่า สุขภาพและความงามอยู่ในมือของคุณเอง ขอให้ทุกคนมีลมปราณและเลือดที่สมบูรณ์ และอ่อนเยาว์ตลอดไป ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ